สวยงามครับขนาดเล็กเบาตอบโจทย์คนที่เป็นช่างนะครับเหมาะที่จะพกพาไปนอกสถานที่นะครับเออเขาท่านะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับเหมาะที่จะพกไปนอกสถานที่นะครับเขาให้กล่องมาด้วยครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับสวยงามก็เรียกกับกล่องมือถือเลยโอ้เขาท่าดีนะครับราคาร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับเนี่ยเห็นเขาใช้กันเยอะจังก็เลยสั่งซื้อมาเขาให้หัวมาแบบเดียวนะครับจริงๆแล้วมันมีหัวสามแบบสำหรับรุ่นนี้นะครับมันจะมีเกลียวนะครับนี่หัวนี่ร้อนร้อนเร็วมากครับ แนะนำให้ท่านเวลาท่านไม่ใช้งานเนี่ยกดปิดไปเลยนะครับโอ้ร้อนร้อนไวมากครับถือว่าร้อนเร็วมากครับเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเห็นบอกว่า กำลังของแบตนี่กระแสของแบตนี่เก้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับตัวนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับมันจะมีระบบโหมด sleep ด้วยนะครับน่าจะเป็นโหมดที่แบบว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันมันก็จะปิดตัวเองนะครับเบามากครับโอ้ผมจะลองให้ดูนะครับอืมถือว่าร้อนเร็วครับร้อนร้อนร้อน ระดับที่สองนะครับสีน้ำเงินนี้นะครับ อืมร้อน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 เร็วครับแป๊บเดียวร้อน สูงสุดคือสีแดงนะครับ อืมโอ้ ความรู้สึกในการ ทำงานเราเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับคือว่ามันสะดวกสบายครับมันไม่มีอะไรมาเกะกะเหมือนกับเราใช้เมาส์นะครับเมาส์ไร้สายกับกับมีสายนะครับทุกท่านคงจะเคยสัมผัสนะครับว่าความเป็นอิสระในการใช้งานนะครับนี่ โอ้